กรอบพี่น้องกรอบ อืม สวัสดีครับพี่น้องป้องปลายสุขุสุคนครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับ ไปรษณีย์รูปรอเหมือนเดิมครับพี่น้อง ก็หาของมากินครับมื้อนี้พักเที่ยงพี่น้องโอ้ยหิวข้าวแห้งครับ ก็เลยเป็นใส่หมูพี่น้องใส่อ้อนแล้วก็ไส้ตันครับนี่ครับ เอามาเป็นตอนๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้เขากินแบบปอบไม่แย่หันพี่น้อง อ่าน้ำราดก็จะเป็นน้ำปลาแดกครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับน้ำปลาแดกครับ อันนี้ไม่ได้ตำเองนะครับพี่น้องได้รับการสนับสนุนจากเจ๊เหน่งครับร้านเจ๊เหน่งส้มตำนะครับ อ่าในเขตพื้นบ้านเขาเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับผมลาดเลยครับพี่น้องลาดเลย อืม โอ้ยฝูงบินต่ำกันหลายพี่น้อง โอ้ โหพริกถ่วมๆเลยครับ โอ้ หลายปวดครับโอ้ยพี่น้อง ลุยเลยลุยเลย เดี๋ยวซิมอีปูกันนะครับนี่นี่ครับผมนี่ อือ พักเที่ยงกินของกันพี่น้อง อือ เดี๋ยวเขาทดสอบไส้ตันกันครับพี่น้องนี่ครับ ไส้ตันสดๆเลยพี่น้อง หมูหัวใจขาครับ อืม อืม กินแบบเป็นต้นเลยพี่น้องไม่ต้องตัดครับเลย กินแบบปอบไม่ใช่หันครับ จะเป็นไอ้ปอบไม่ใช่หันได้ยินไหม อืม ไส้ตันหมูครับ นี่ครับผม อืม ผักแกมพี่น้อง นี่ครับ กรอบพี่น้องกรอบ กรอบเป็นทางเหนียวได้หน่อยครับ อืม ผักสลัดพี่น้อง อันนี้บ่รู้สิยำเขาไปได้พี่น้องเนาะ เดี๋ยวลองกันครับ อืม กินแบบปลอมไม่ใช่หันเป็นว่า ผมว่าตัดจังน้อยก็ดีพี่น้อง มันบ่ขาดครับพี่น้อง นี่ครับผม พักเที่ยงกันกินข้าวเที่ยงด้วยครับพี่น้อง อืม อืม พริกท่วมๆพี่น้อง ผู้ใดจะอุดหนุนเจเหน่งก็ มาตาม เส้นมาบตะโกนะครับพี่น้องอำเภอคอนบุรี ก่อนถึงทางโค้งก่อนถึงวัดมาบตะโกครับพี่น้อง มาซอยอุดหนุนเพิ่นได้ครับ หาเช้ากินค่ำพี่น้อง ไปกันต่อครับ โอ้ยพริก อืม พริกถ่วมๆเลยครับ นี่ครับพี่น้อง อืม มะเขือเขือครับ อืม โอ้ น้ำตำน้ำยำเพิ่นแซ่บอีหลีเลยครับพี่น้อง อืม ว่าจะกัดกินกัดบ่ได้พี่น้อง ตอนใหญ่โพดครับเราต้องใส่ อาวุธเสริมครับพี่น้อง นี่ครับอุ้ม นี่เลยครับผม นี่ครับ หืม โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ หืม ร้านค้าร้านใดอยากให้ผมไป เฮ็ดรีวิวอาหารให้ก็บอกได้เลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะไป เยี่ยมเยียนนะครับ อืม โอ้นี่ครับพี่น้อง จิ้มหลายๆน้ำมัน อืม โอ้แซ่บพี่น้องเลย ใส่อ่อนครับ โห รสชาติโอ้โหถึงใจเลยพี่น้อง จิตจานมากครับพี่น้อง ใส่ตันจัดไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องหมดแล้ว นี่ไปใส่อ่อนครับ ใส่อ่อนก็ถือว่าเด็ดพี่น้อง อ่ะ นี่ครับ อือหือ แดงๆไว้พี่น้องแดงๆไว้ ผักกาดขาวผักกาดหอม อืม อืม รสชาติขอทานเลยพี่น้อง แซ่บนะครับแซ่บนะครับผม เปียบังนาวพี่น้อง อืม หืม ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องเลยนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงกันบรรยากาศในป่าในเขาเลยครับ บางทีก็เว้าไทยเนี่ยตกลาวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อครับ เว้าไทยไปตกลาวไป นี่ครับ คลิปวิดีโอนี้ก็สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักก็ช่วยกระทืบไลค์ให้นะครับ อือหือ เหมือนนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ